อัปเดตรถเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ จัดให้เลยกับตัวสูง 4 ประตูพี่จ๋าคันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามาก หนูเปิดราคาป้ายแดงให้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าไปป้ายแดงนะเขาจะขายที่ 825,000 บาท แต่มาเป็นมือสองแล้ววันนี้นะคะ หนูขายเพียง 579,000 บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ค่างวด 9,600 บาทตลอดสัญญานะคะ คันนี้ 2.4 NT พรีรันเนอร์นะพี่นะ ปี 2021 นะคะ รถไมล์หมื่นโลนะ ไมล์แท้ไม่มีกอนะคะ ป้ายแดงมือเดียวนะ ดูหน้าห้องเครื่องเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยเบรก ABS นะ สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วนะคะ คันหน้านะคะ ตัว L ตัว R ยังอยู่แล้วก็นะคะ แผ่นเพจอยู่ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะพี่นะ รถหนูสวยทุกคัน ไมล์น้อยทุกคันนะ ใครนะคะเห็นก่อนจองก่อนแล้วก็ได้ก่อนใครนะคะ เห็นแล้วนะคะ แต่ไม่ยอมจองนะพี่นั่งรอสวยๆรอดูคันอื่นต่อไปได้เลยนะ รถหนูเข้ามาปุ๊บก็ออกเลยนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึง แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่มๆพี่ ไมล์14,276 กิโลเมตรนะคะพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอให้นะพี่นะ เกียร์ธรรมดามีปุ่ม2มีโหมด 2 โหมดให้เลือกใช้มี Eco Mode กับ Power Mode นะหลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ มีทองคำเปลวแปะมานิดนึง ให้ดู body รถเลยพี่นี่เดิมโรงงานสีเดิมโรงงานรับประกันไม่มีชนหนักเครื่องจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังนะคะมกโรงงานนะคันนี้ได้เป็นล้อเดิมโรงงานอีกต่างหากนะจ๊ะพี่จ๋า ท่อเดิมล้อเดิมนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยเดินทางใกล้ๆสะดวกสบายมากนะจ๊ะไม่แออัดด้วยอะใครชอบยกสูงแบบนี้นะคะ พี่จ๋า 9,600 บาทเท่านั้นลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทักมาโทรมารับรถแน่นอนแก้ว